รายงานการดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 นิคมสร้างตนเอง 1 กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 17 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 นิคมสร้างตนเอง 1 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 315 หมู่ 2 บ้านเรียงแถวใต้ ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 650 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 38 คน โดยมีนายสุรพล ณ รุณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ และนายพิชิตชัย สมฤทธิ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตอาสา ผลการดำเนินการของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านที่ 1 โรงเรียน มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์เพื่อความเป็นพลเมืองดี โดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมน้องไหว้พี่ทำความเคารพสมาชิกในโรงเรียน กิจกรรมประชาธิปไตย งานวินัย เลือกตั้งสภานักเรียน งานส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายคุณธรรม เช่น การอบรมโครงการคุณธรรม จริยธรรม ศีลห้าและสมาธิ คือพื้นฐานของชีวิตลูกไทยรัฐ กิจกรรมตักบาตรเช้าวันศุกร์ทุกสัปดาห์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมสร้างความตระหนัก รู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์และพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน กิจกรรมทำความดียกย่องชื่นชม การประกวดโรงเรียนผู้บริหาร ครูและนักเรียนดีเด่น เป็นต้น โดยมีการประเมินและสรุปรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยใช้โครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่กำหนด คือ มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต และมีจิตอาสา เพื่อฝึกการทำงานให้เป็นกระบวนการขั้นตอนตามลำดับอย่างมีระบบแบบแผนทุกห้องเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำป้ายนิเทศด้านคุณธรรม จัดทำเอกสาร เช่น จดหมายข่าวโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 นิคมสร้างตนเอง 1 และเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น กลุ่มไลน์และ Facebook ของโรงเรียนเป็นต้น มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยมีการให้ความรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูลกับโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน หน่วยงานภายนอก และมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น เป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โปงลางเขียวขาวตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช 2561 และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยมีความรู้ความเข้าใจในการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมอย่างเป็นระบบ โดยได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาวระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น เป็นผู้นำในการนำคณะครู และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาระดับอำเภอเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาศักยภาพครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมของชาติ ผ่านการอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ปีพุทธศักราช 2559 รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากมูลนิธิยุวสถิรคุณ ประจำปีพุทธศักราช 2560 รางวัลคุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช 2561 และรางวัลผู้บริหารโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่น ด้านการบริหารที่เป็นประจักษ์ มีการพัฒนาผลงานต่อเนื่องประจำปีพุทธศักราช 2561 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 นายพิชิตชัยสมฤทธิ์ ได้รับรางวัลรองผู้บริหารดีเด่น สมาคมวิชาชีพครู ด้านที่ 3 ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยผ่านการอบรมในหลักสูตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาวระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการออกแบบการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอนเพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์และความเป็นพลเมืองดี จัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ความเป็นพลเมืองดี โดยใช้หลักสูตรความเป็นพลเมืองดี และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และมีการจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนผ่านโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม โดยมีรูปแบบ เทคนิควิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่หลากหลาย มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมทั้งภายในโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ นางสาวสุรีพรบุญมามาก ได้รับรางวัลครูผู้สอนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวรจรินคายศรี ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นสมาคมวิชาชีพครู และนางสาวสกุลตลาวงศ์อำมาตย์ได้รับรางวัลเจ้าหน้าที่ธุรการดีเด่น ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา นักเรียนทำโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลต่างๆ เป็นผู้นำด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม มีการจัดตั้งกลุ่มปฏิบัติกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม เช่น กลุ่มนักเรียนแกนนำ และคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นต้น ซึ่งจากผลการดำเนินกิจกรรมทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้